สวัสดีค่ะ มาพบกับบีมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบีมอยู่กับตัวไทรทันนะคะ เป็นกระบะแคปนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี 2023 นะคะ ราคาอยู่ที่ 650,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้เป็นรถทดลองขับนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกโปรโมชั่นกันท้ายคลิปนะคะ ว่ารถทดลองขับเนี่ยจะได้ส่วนลดอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยค่ะ ตัว 2023 นะคะ สังเกตจากด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าสีดำเงานะคะ แล้วก็กันชนด้านหน้าก็จะเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะคะ คิ้วตัว C ก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันนะคะ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะคะ กระจกมองข้างของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีขาว แล้วก็ยังมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ด้วย ตัวนี้เป็นรถทดลองขับนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีสติกเกอร์มิตซูบิชิไทรทันคันแกร่งต้องลองอันนี้นะ ถ้าสมมติลูกค้าซื้อไปเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เราจะลอกออกให้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ต้องการนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ เราก็จะมีไฟเบรกอยู่ที่กระบะท้ายนะคะ แล้วก็ตัวมือจับเปิดของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำเงาแบบนี้ อันนี้จะเป็นกันชนของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาตัดกับตัวรถสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่นะคะ มีกระบะ liner แถมให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ ตัวนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเลขไมล์เนี่ยน้อยมากอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยนะคะ อยู่ที่ 24 เท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าได้ไปเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะพวงมาลัยนะคะเขาสามารถปรับโหมดได้นะคะ แล้วก็มีวิทยุมาให้ นะ แล้วก็เบาะเนี่ยนั่งสบายกว้างขวางมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดตัวแคปดูกันบ้างดีกว่า นี่แคปของเขานะคะ เปิดได้ถึง 90 องศาเลยนะคะ ขึ้นลงสบายมาก แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะแถมเบาะแคปให้นะคะ แต่ว่าตรงนี้เรายังไม่ได้มาติดตั้งให้นะ โอเค ก็รถทดลองขับคันนี้นะคะ ส่วนลดเนี่ยพิเศษมากสูงสุด 100,000 บาทนะคะ แล้วก็เลขไมล์ 24 ใครได้ไปเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ติดต่อบีมมาได้เลยที่เบอร์ 0865990898 นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์บีมมาก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ